พี่ว่าคนชอบรถเก่าๆไปอ่ะ
โอ้โห ผมมาชอบมากเลยอเมริกัน
เออพี่ยังนึกในใจว่าถ้าแมนไปอะไรเงี้ยแมนต้องแบบว่า
กรีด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 สลบ
เออคือขนาดพี่อ่ะไม่รู้เรื่องรถนะแมนพี่ยังรู้สึกเลยว่าเฮ้ยสนุกกับการดูภาพแบบ
สวยมาก
เอ้ยไอ้รถ
แปลกตาแปลกตา
เออ
มันแปลกตา
รถแบบเพราะว่าเราหาที่อื่นอ่ะมันไม่มีแต่อันนี้มันคือชีวิตธรรมชาติของเขาอ่ะ
คือ สิ่งที่พี่การพูดเนี่ยนะฮะมันคือการที่คุณได้อยู่ในเมืองที่มีแต่รถคลาสสิกวิ่ง
เออ อืม
และรถคลาสสิกวิ่งเนี่ยนะมันคือเป็นเรื่องธรรมชาติของที่นู่นถ้าคุณไปบอกคนอื่นว่าโหนี่ฉันดีใจมากเลยนะ คืออะไร
เออ
มันเป็นอย่างนั้นอยู่แล้ว
ใช่
บ้านฉันเป็นอย่างนี้เมืองฉันเป็น
แล้วรถเนี้ยคือในบ้านใช้กันแล้วในเวลาเดียวกันถ้าเราเห็นรถแบบนี้วิ่งมาแล้วข้างในมีผู้คนเยอะๆมันคือรถแชร์ผู้โดยสารกันน่ะ
อืม
นึกออกไหมสมมติว่าแมนจะนั่งรถจากอันเนี้ย
อืม ครับ
ไปรัชดา
อ่า
แมนยืนอยู่แล้วโบกอย่างเงี้ยเขาก็จะเอ
มีแต่คลาสสิกเอ้ยเนี่ยดูดิ
อ คือเป็นแท็กซี่แชร์พูดง่ายๆ
วิ่ง เฮ้ยนี่คือ3-4คันติดกันนี่ยังไม่มีรถยุคใหม่มาตั้งแต่คันเดียว
เออ คือแบบว่าบางทีนะมันมาติดกันจนแบบพี่ถึงบอกว่าแค่นั่งดูรถอ่ะเราก็เพลินแล้วอ่ะ
ดูดิ
นี่ฉันยังไม่ได้แตะสถานที่เลยนะ
นี่คือที่เราพูดมาเนี่ยนะ
นี่แค่ฉัน เออ
แค่พราโดแล้วก็บรรยากาศเมืองเก่านะ
บรรยากาศเมืองเก่าซึ่ง
ยังไม่เข้าอีก6ที่
ใช่ซึ่งมันไม่เข้าของที่ต้องเข้าไปในตรงจัตุรัสอามาสดีกว่า
อามาสคืออะไร
ปกติจัตุรัสอามาสเนี่ย มันจะเป็นเหมือนแบบจัตุรัสประจำเมือง
ครับ
เมืองไหนก็ตามที่สเปนเคยเข้าไปปกครองจะมีชื่อจัตุรัสเนี้ย
อืม
Plaza de Armas Armas แค่จัตุรัสเนี้ยพี่ก็ชอบแล้วเพราะรอบๆอะนะมันเป็นเหมือนแผงหนังสือเก่าอะ
เออ
แล้วหนังสือนะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการปฏิวัติเกี่ยวกับเชเกี่ยวกับฟิเดลคาสโตรทำให้เรารู้เลยว่าคนคิวบาเนี้ยอินกับเรื่องของการเมือง
หรือว่าอย่างนี้ดีกว่าหรือว่าอันนี้ส่วนตัวนะผมคิดนะในประเทศคิวบาจริงๆเรื่องราวทั้งหมดเนี่ยมันคือความเป็นอยู่
อืม อ่า อ่า
ใช้ชีวิตวัฒนธรรมมันไปวนเวียนกับเรื่องราวในอดีตที่ผ่านมาของการสู้เพื่อจะเอาเอกราชกลับมา
อืม ใช่
ฉะนั้นหมายถึงว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยนะฮะที่อยู่ใน
อืม
culture หรือว่าวัฒนธรรมของเขา มันก็เลยกลายเป็นว่าปลูกฝังคนคิดว่าเราอาจจะต้องทำอะไรบางอย่างเพื่อให้ได้อิสรภาพมา
อืม
มันก็เลยกลายเป็นเรื่องราวทั้งหมดในเมืองนี้เนี่ยมันวนเวียนอยู่กับสิ่งนี้ตลอดเวลา
ใช่ ใช่แล้วนักท่องเที่ยวไปนักท่องเที่ยวก็สนใจหาหนังสือการต่อสู้อ่ะไม่ว่าจะเป็นพวกช่วงที่เชเข้ามาอยู่ในคิวบาเชไปที่ไหนเชแล้วมีรูปของเชในอิริยาบถต่างๆซึ่ง
อืม อืม อืม
ปกติเราจะเห็นแค่รูปของเชบนเสื้อทีเชิ้ต มีอยู่หน้าเดียว
หลังรถ10 ล้อ
แต่ ถ้าเกิดว่าแมนมาที่นี่นะแมนจะเห็นเชนั่งเล่นกับเด็ก แมนจะเห็นเชรูปของเชในอิริยาบถต่างๆซึ่งเฮ้ยเราไม่เคยเห็นมาก่อนแล้วอีแผงหนังสือที่รอบจัตุรัสอาร์มาสเนี่ยเต็มไปหมดเลยอะ
เออเออ
Dejar volar el pensamiento.
จากจัตุรัสอาร์มาส
ครับ
เดินเชื่อมไปบนถนนซึ่งแบบแต่ละถนนนี้แบบ หยุดกระปิบกระปอยมากเพราะว่ามันจะมีนู่นนี่ให้ดูตลอด
สวยอะ อยากไปเลยเนี่ย
นอกจากมีรถมีภาพล่อตาล่อใจฉันตลอดภาพแบบนี้มีระหว่างทางตลอดอะไรอย่างนี้จากนั้นก็เดินเชื่อมไปที่จัตุรัสวิหารจัตุรัสมหาวิหาร
เออ เออ
Plaza de Cathedral แต่มีจัตุรัสหนึ่งในฮาบาน่าที่คนที่ไปทุกคน
ครับ
สมควรจะไปอย่างยิ่งชื่อจัตุรัส Revolution
โอ้โหชื่อ
Plaza de la Revolution
Revolution เลยเหรอ
ใช่ที่นั่นเป็นจัตุรัสแบบโล่งมากเลยคือไม่ได้มีอะไรสวยงามแต่ที่นั่นมีรูปปั้นของโฮเซมาตี้อยู่คือมันเป็นอนุสาวรีย์หินอ่อนอะ
อืม
ที่เขาสร้างตอนเขาสร้างเพื่อยกย่องโฮเซมาตี้
ครับ
แต่พอไปถึงตรงนั้นเนี่ยคนไม่ได้ดูโฮเซมาตี้เท่าไหร่เพราะหน้ากระทรวงมหาดไทยมีรูปปั้นของเชเกบาร่าซึ่งแบบ
หน้ากระทรวงมหาดไทยเลยล่ะครับ
ใช่นี่แมน
นี่เหรอ
อ่านภาษาสเปนเก่งนี่เมื่อกี้ฉันเห็นแกเปล่งเสียงตลอดนี่ไงหน้าของเชเกบาร่าตรงนั้นน่ะ แมนแปลซิพี่เห็นแมนพูดภาษาสเปนบ่อย
แปลว่าเชผู้ยิ่งใหญ่
ๆจงสู้ต่อไปจนกว่าจะชนะ
เออ <laughs> มัวไม่ได้เข้าทางเลย
นี่เห็นป่ะหน้าเชคือมาถึงตรงเนี้ย
อ่า ครับ
คนไม่ได้ถ่ายตรงรูปโฮเซ่มาตี้อะไรหรอกมาถ่ายแต่รูปเชเนี่ย
อ่า นี่นั่นเชใช่ไหมครับนี่ดูลูกสาวเช
ฮะ
ดูลูกสาวเช้
แล ว
โกวาล่า
หมวกก็ไม่ใช่ฉันฉันไปปล้นหมวกที่ร้านมาเขาขายหมวกอยู่ฉันบอกฉันมีหมวกแป๊บนะฉันต้องการโพสท่า
นี่ลูกสาวเช เป็นไง
บ้า
เจอลูกสาวเชไป
หมวกเดียวกันเลยเห็นไหม
ใช่เจอลูกสาวเชไปถึงก็เซกันเลยทีเดียว
เซเกบารา อันนี้เป็นเซ
เซกับละลา
กับละลา ก็คนที่ไปส่วนใหญ่เนี่ยไปที่ Plaza de Revolution
ครับ
เพื่อไปดูเนี่ยเห็นไหม
นี่คือเมืองครับฮาบาน่าในคิวบาเท่านั้นแต่ว่าเมืองอื่นเนี่ย
อ่ะ
สัญญาว่าคราวหน้านี่เราไม่ได้พูดถึงภาพเลยนะคลาชผมนี่อยากจะเก็บภาพนี้กลับบ้านเลยนะคลาช
ของ
พูดเลย
ผมคลัชได้ข่าวว่าของผมคลัชอย่าเก็บคลัช
ผมนี่อยากจะขโมยกลับบ้านเลยนะคลาช ขอบคุณมากๆเลยนะครับ
เออ อ่า
ขอบคุณครับพี่การที่นำภาพนี้มาโชว์เดี๋ยวเราค่อยพูดถึงนะครับขอบคุณจริงๆเพราะว่าผม request มาหลายรอบมากว่าที่เฮ้ยพี่การครับผมอยากเห็นภาพของพี่การมากเลยพี่การเพิ่งกลับมาแล้วก็อันนี้เนี่ยยังไม่ได้เข้ากรอบ
อืม ใช่เลยเอามาก่อน
อันไหนที่เข้ากรอบแล้วปุ๊บเนี่ยก็จะแบกมันลำบาก
ใช่เดี๋ยวฉันถ่ายรูปมาให้ดูวันหลัง
นะไม่สามารถเอามาได้
อ่า
ลง IG นะครับติดตาม IG พี่การด้วยกัน KAN_ หงทอง T โทษครับหงทอง H
ONGTHONG ค่ะ
ครับผมนะฮะตามแล้วกันแล้วก็มีอะไรก็บอกมาในนั้นเนาะแต่วันนี้ครับขอบคุณด้วยนะฮะกับสายการบินไทยครับแล้วขอบคุณด้วยนะฮะเสื้อผ้าจาก Just Paul ฮะและขอบคุณทุกๆคนนะครับที่ติดตามรายการของเรานะครับ ครั้งหน้าจะไปไหนติดตามรายการแต่ว่าคิวบากลับมาแน่นอน
ใช่ฉันก็อยากเล่าคันปากอะอยากเล่า
ผมนี่อยากจะพูดถึงคิวบามากๆเลยนะครับ
ไปดีกว่าวันนี้หมดเวลาแล้วสำหรับเที่ยวนี้ขอเมาเล่าทุกเรื่องราวเมาทุกเรื่องเที่ยว
ไปไม่ไปไม่รู้แต่รู้ไว้ไม่เสียเที่ยวเจอกันคราวหน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ